มุนิวะ พระวจนัง โภชนานัง สังเวยะ ทิพโอชา อโรคยา ปรมาราภา ยาจามะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถวายทิพอาหาร ให้กับท่านทั้งหลาย จงช่วยปลุกเสก ให้กลายเป็นสัพพยา และอาหารทิพย์ เพื่อเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย จะได้นำอาหารไปบริโภค แก้โรคภัยต่างๆ ให้หายขาด และมีโชคลาภนานาประการ ขอพระองค์จงประทานอาหารทิพย์